เส้นชัยไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเรา แต่เราต่างหากต้องวิ่งเข้าหามัน ฝันเห็นข้าวเปลือก ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นข้าวเปลือก ทำนายฝันได้ว่า คุณจะได้รับฟังข่าวดี ข่าวที่น่ายินดี จากญาติมิตร หรือเพื่อนสนิทที่อยู่ห่างไกล หากผู้ใดฝันว่าได้หว่านข้าว ทำนายฝันได้ว่า คุณจะได้รับโชคลาภ อาจจะเกี่ยวกับโชคลาภทางด้านการงาน หรือการเสี่ยงโชค เพื่อนที่อยู่ห่างไกลกัน จะได้พบหน้ากัน หรือเดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณ แต่ถ้าหากฝันว่าได้ตากข้าวเปลือก จะมีโอกาสพบอุปสรรคในการทำงาน จะมีบุคคลในสายงานคอยขัดขวางผลงานของตัวคุณ ทำให้คุณนั้นไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ เพราะต้องคอยพะวงกับการแก้ปัญหา แบบไม่หยุดไม่หย่อนจากความไม่หวังดีของบุคคลคนนั้น ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นข้าวเปลือก ตัวเลขที่ได้คือ สอง แปด สาม หรือ เก้า อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ เพราะองค์ประกอบในความฝันนั้น จะเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่จะทำให้ตัวเลขนั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ